สวัสดีผู้ติดตามและท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ ก็จะมา แนะนำวิธีเล่นเพลง ความรักความงามนะครับของ Boy Imagine นะครับ ให้เราคาดคาโป้ไว้ที่ ช่องที่2นะครับ วิธีเล่นนะครับ เราจะ จับในฟอร์มคอร์ด C ก็ได้นะครับ แล้วใช้นิ้วก้อยเล่น ถ้าใครไม่ถนัดก็เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็คือ สายที่ 5 ช่องที่ 3 พร้อมกับสายที่ 1 เปล่า จากนั้น Hammer on ที่สายที่ 1 ช่องที่ 3 แล้วก็ดีดที่สายที่ 1 ช่องที่ 3 อีก 1 ครั้ง 1 เปล่า 2 ช่อง 3 2 ช่อง 1 แล้วก็จับ A minor ดีด 5 4 3 2 แล้วก็ 2 เปล่านะครับ 2 สายเปล่า ต่อไป ทาบนะครับ ที่ ช่องที่ 1 นิ้วกลางเราจะเล่นที่สายที่ 3 นะครับ ช่องที่ 2 ดีดสายที่ 6 และ 3 พร้อมกัน แล้วก็เล่นสายที่ 2 ต่อไป 2 เปล่า พร้อมกับสายที่ 6 ช่องที่ 3 ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ก็เล่นสายที่ 2 ช่องที่ 1 2 ช่อง 3 สายที่ 1 สายเปล่านะครับ แล้วก็จับคอร์ด C เล่น 5 4 3 2 1 โดยสายที่ 2 เราจะเล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 นะครับ ใช้นิ้วก้อยกดไว้ ต่อไป เล่นเหมือนกันกับท่อนแรกนะครับ สายที่ 5 ช่องที่ 3 แล้วก็สายที่ 1 เปล่า ดีดพร้อมกันแล้วก็ hammer on ดีดสายที่ 1 อีก 1 ครั้ง 1 ช่อง 3 นะครับ จากนั้นดีดที่สายที่ 1 ช่องที่ 3 พร้อมกับ pull off นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป 2 ช่อง 3 2 ช่อง 1 แล้วก็ A minor 5 4 3 2 2 เปล่า เหมือนกันเลยนะครับกับท่อนแรกเล่นเหมือนกัน 2 ช่อง 1 2 ช่อง 3 2 ช่อง 1 ที่ต่างก็คือมีตรงนี้นะครับที่ต่าง แล้วก็กลับมาที่คอร์ด C 5 3ขออภัยนะครับ 5 4 3 5 แล้วก็ จับสายที่ 6 ช่องที่ 3 แล้วก็ดีด 6 4 3 2 จะเป็น hammer on นะครับ hammer on ไปที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 5 4 3 2 แล้วก็สายที่ 1 ช่องที่ 3 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยังค้างไว้อยู่ที่ฟอร์มนี้นะครับ แล้วก็ดีดที่สายที่ 2 และ 6 พร้อมกัน 2 เปล่า แล้วก็จบที่สายที่ 3 เปล่า แล้วก็ขึ้นหากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่ ประมาณนี้นะครับ intro ลองไปฝึกดูนะครับ ต่อไปก็ เป็นในส่วนของท่อนร้องนะครับ หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่ จับที่คอร์ด 4 5 3 1 2 หากโลกนี้ไม่มีตัวเรา ต่อไป A minor ที่ตั้งอยู่ 5 3 1 2 ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม ความน่าเกลียด จับที่คอร์ด F นะครับ คอร์ดทาบเล่นที่สายที่ 6 ช่องที่ 1 6 3 2 คอร์ด G ก็จะเล่นแค่สายที่ 6 ช่องที่ 3 6 3 2 แล้วก็คอร์ด C 5 3 1 2 หรือถ้า ใครที่ไม่ถนัดทาบนะครับ ก็เล่นเป็น F Major 7 นะครับ โดยที่เราจะเล่นที่ 4 3 2 6 3 2 แล้วก็กลับมาที่คอร์ด C 5 3 1 2 ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เล่นเหมือนกับท่อนแรกนะครับ หากเราไม่มีสายตา เราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร ตรงนี้ก็ประยุกต์เอานะครับ เล่นคล้ายๆกับ intro ต่อไปนะครับ แนะนำอีกท่อนหนึ่ง แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา พอเราเล่นมาถึงตรงนี้นะครับ หรือว่าแล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา ต่อไปจะเป็นการเชื่อมเข้าท่อนถัดไปนะครับ แล้วฉัน ดีดที่สายที่3นะครับ แล้วก็สายที่5ช่องที่2แล้วฉัน แล้วก็ หลังจากสายที่5ช่องที่2แล้วครับ แล้วก็สายที่3อีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยมาเริ่มเป็น A minor นะครับ แล้วฉันก็มอง ฉันก็มอง มันอย่างนั้น เป็นคอร์ด E minor นะครับ ความคิดพันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเราใหญ่ไม่คลาย สายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง ความงดงาม ความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ ตรงนี้อีกนะครับที่เล่น มันอยู่ที่ใครใครเป็นจับคอร์ด C นะครับ แล้วก็5 3 2ใครเป็นคน5 3 2 5เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น5ช่อง2 5ช่อง3ก่อน5 3 2 5ช่อง2 3 2แล้วก็ A minor 5 3 2มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ มันอย่างกับคุณ คุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นคร่าวๆ ก็ลองเอาไป ฝึกแล้วก็ปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ